สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนของคุณครูเป้ เรามาพบกันอีกครั้งนะคะ ในห้องเรียนปฐมวัย by ครูเป้ เรามาพบกันในสัปดาห์ที่ ห้า แล้วค่ะ วันนี้เป็นวันที่สี่แล้วนะคะสำหรับการเรียนรู้ในสัปดาห์นี้ ในสัปดาห์นี้เราเรียนในหน่วยการเรียนรู้กินดีอยู่ดีมีสุข วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการแปรงฟันที่ถูกวิธี ก่อนที่เราจะเรียนรู้กันค่ะ คุณครูเป้มีกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะมาฝากเด็กๆในเพลง แปรงฟัน เด็กๆสามารถทำท่าทางประกอบตามจินตนาการได้นะคะ เด็กๆพร้อมที่จะออกกำลังกายหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปออกกำลังกายกันเลยค่ะ
ตื่นเช้าเราแปรงฟันกินอาหารแล้วเราแปรงฟันก่อนนอนเราแปรงฟันฟันสะอาดสวยเป็นเงางามแปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลงแปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลงตื่นเช้าเราแปรงฟันกินอาหารแล้วเราแปรงฟันก่อนนอนเราแปรงฟันฟันสะอาดสวยเป็นเงางามแปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลงแปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลงตื่นเช้าเราแปรงฟันกินอาหารแล้วเราแปรงฟันก่อนนอนเราแปรงฟันฟันสะอาดสวยเป็นเงางามแปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลงแปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลงตื่นเช้าเราแปรงฟันกินอาหารแล้วเราแปรงฟันก่อนนอนเราแปรงฟันฟันสะอาดสวยเป็นเงางามแปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลงแปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลงตื่นเช้าเราแปรงฟันกินอาหารแล้วเราแปรงฟันก่อนนอนเราแปรงฟันฟันสะอาดสวยเป็นเงางามแปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลงแปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลง ตื่นเช้าเราแปรงฟันกินอาหารแล้วเราแปรงฟันก่อนนอนเราแปรงฟันฟันสะอาดสวยเป็นเงางามแปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลงแปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลงตื่นเช้าเราแปรงฟันกินอาหารแล้วเราแปรงฟันก่อนนอนเราแปรงฟันฟันสะอาดสวยเป็นเงางามแปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต ต้องแปรงขึ้นลง แปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลงตื่นเช้าเราแปรงฟันกินอาหารแล้วเราแปรงฟัน ก่อนนอนเราแปรงฟัน ฟันสะอาดสวยเป็นเงางาม แปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลง แปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลง
เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังคะสำหรับวันนี้คุณครูเป้มีรูปภาพมาให้เด็กๆดูอยู่สองรูป นี่คือรูปที่หนึ่งนะคะ อ่านี่รูปที่หนึ่งนะ ต่อไปรูปที่สองค่ะ เอ๊ะรูปที่หนึ่งเป็นยังไงนะ รูปที่หนึ่งฟันของเขาสะอาดขาวสะอาดเลย สุขภาพฟันแข็งแรง ส่วนรูปที่สอง ฟันเป็นยังไงคะ ฟันผุฟันแมงเลย มีเจ้าแมงกินฟันอยู่สี่ตัว กำลังมากัดกินฟันของเด็กผู้ชายคนนี้ ดูแก้มสิคะ แก้มบวมเลย แสดงว่าเด็กคนนี้ แปรงฟันไหมคะ เขาไม่แปรงฟันและแปรงไม่ถูกวิธี ใช่ไหมคะ ทานลูกอม ทานขนมแล้วไม่ยอมบ้วนปาก ทำให้มีเจ้าแบคทีเรียมาอยู่ในปาก วันนี้คุณครูเป้จะมาพาเด็กๆแปรงฟันให้ถูกวิธี วิธีที่หนึ่งค่ะ วางขนแปรงแนบกับขอบเหงือก เอียงขนแปรงเป็นมุม สี่สิบห้า องศากับตัวฟัน อ่า วิธีขั้นตอนที่สองค่ะ ขยับแปรงไปมาตามแนวของแปรงสีฟัน ตามระยะขนแปรง จากนั้นก็ปัดลงในกรณีที่ฟันอยู่ข้างบน หรือปัดขึ้นในกรณีที่ฟันอยู่ข้างล่าง เปลี่ยนตำแหน่งไปเรื่อยๆค่ะ ตามซี่ฟัน ให้ครบทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่าง ให้สะอาดนะคะ อ่า แล้วสำหรับ ขั้นตอนที่สี่ค่ะ ในกรณีฟัน บดเคี้ยวก็ถูไปมาตามแนวฟันทั้งซ้ายและขวาจนสะอาด อ่า เดี๋ยววันนี้เราจะมาแปรงฟันให้กับ น้องตุ๊กตาไปพร้อมๆกันนะคะ อ่า เด็กๆจับแปรงในมือข้างที่เด็กๆถนัด นะคะ วางแปรงเอียง สี่สิบห้า องศากับตัวฟัน แล้วก็ขยับแปรงนวดไปมา แล้วก็ถ้าฟันข้างบนก็ ปัดลง ขยับไปเรื่อยๆนะคะ ให้ครบ แถวข้างบนเลย แนวฟันข้างบนของหนู ให้ครบ เสร็จแล้วก็ย้ายลงมาข้างล่าง นวดนวดแล้วก็ปัดขึ้นในกรณีที่ฟันอยู่ข้างล่าง นวดนวดนวดแล้วก็ปัดขึ้น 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 ให้ครบตามแนวฟันข้างล่าง แล้วฟันข้างในก็เด็กๆก็อ้าปากขึ้น จับแปรงค่ะ ถูไปมา ถูไปมา ฟันบดเคี้ยวของเด็กๆนะคะ ให้ครบเลยเลย สุดท้ายค่ะ เราก็ต้องแปรงลิ้นของเราด้วย ให้สะอาด เมื่อฟันของเราสะอาดครบทุกซี่แล้ว ก็บ้วนปากล้างปากให้สะอาด ส่วนแปรงสีฟันเราต้องทำยังไงคะ ทิ้งไว้เลยไหม ไม่ได้ เราจะต้องล้างแปรงสีฟันของเราให้สะอาดดูว่ามีเศษอาหาร หรือเศษยาสีฟันติดอยู่หรือเปล่า ล้างให้สะอาดนะคะ ไม่งั้นแบคทีเรียจะมาอยู่ที่ไหนเอ่ย จะมาอยู่ที่ขนแปรงสีฟันของเด็กๆ แล้วเชื้อโรคมันก็จะสะสมอยู่ในนี้ เด็กๆก็ต้องล้างแปรงสีฟันของเด็กให้สะอาดเหมือนกัน สำหรับใบงานในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆวาดภาพการแปรงฟันนะคะ แปรงแปรงฟันเทนแบบนี้เลยวาดภาพให้สวยงามพร้อมกับระบายสี เสร็จแล้วเด็กๆก็ถ่ายรูป ส่งผลงานเด็กๆมาโชว์คุณครูเป้และก็เพื่อนๆนะคะ อย่าลืมส่งผลงานของเด็กๆนะคะ มาให้คุณครูเป้และเพื่อนๆดูด้วย สำหรับวันนี้คุณครูเป้มีความรู้ดีๆ มาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ